เดี๋ยวลองเบิ่งหาแกมมามื้อนี้บ่มามื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราประทาดขามแก่นจงอางพร่างสอดแจงค่ะ เด็กหญิงดาตัดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาคือเป็นเด็กหญิงเอื้องค่ะ
ไม่มันไป
เด็กหญิงดาตัดเรียบร้อยแล้วบัดนี้คือเด็กหญิงเอื้อง
เอา
อันนี้คือคุณยายค่ะ อันนี้คือคุณย่าค่ะ จับตัดผมค่ะ
จับไม่ จับไม่
จับเด็กน้อยตัดผมค่ะ
เอาไว้
คุณผู้ชมค่ะ
เอออันแนวนี้มันไปใส่วะ
จับเด็กน้อยตัดผมค่ะ มันห่อนมันเอา
หัวขาว
ตัดออกตัว
หัวขาว นี่ที่พาเปียไปใส่บุ
มันมาตัด มันวางมันหยำหูวางได้มัน ลูกขลาดมาหนีบมันเลยสูงโพดกากว่านี่
อิหยัง
นี่เขา
เขาเอามีดตัดอันธรรมดาที่
อืม
ตัดเอาปกๆเลยสิ
อืม
จำไม่มันเสียนไหลลงหาเจ้าของไข่ ที่บ่เห็นจะกันจะมาไปใส่บุ โอ้ย บ้านนี้บ่ได้ปักกันคนนี้เลยเนาะ ดีๆใช่ดี
เหลือเด็กหญิงใบบัดนี้
ใส่รถมอไซค์มาคนสิข้านอันนั้น ข้านนั้น ใหญ่มอง
บ่เห็นล่างไปเอาบักเขียบก็บ่เห็นล่าง
คนอยู่เฮียนสิเห็นสิเราอยู่เฮียน
บ่ผู้ใดบุฟันอิหยังกุกๆอยู่หลัง งั้นบุ บักเขียบก็เป็นหนอน
มีบ่มีบ่เขียบบ่
มีหลายโพดแม่งกินบ่ได้
อ๋อบ่มีคนไปเก็บแม่มันก็สิค้านขี้ค้าน
บ่แม่นมันอันนั้นเลาว่ามันเป็นหนอนเลาเลยบ่ไปเก็บ
แม่มันก็ขี้ค้านมีใบเก็บมาให้แม่เที่ยนึงจักเอามือสิบหน่วยล่ะ
มันหนอนคักโพด
เก็บเอามาส่ง
คันตาตี้นี่กินบ่ได้เลยคันมันสุกมาน่ะ
อืม
เอา
หนอนจ๋อยุ่ย
เก็บแต่ดิบๆมาไว้ตัว
บ่เก็บแต่บ่ทันตีปานใดจั่งค่อยได้จั่งค่อยพอกินได้บีกินได้ครึ่งหนึ่ง มันยันไว้แล้วเนาะ
อืม
สิได้ห่อคือบักสีดาพู้นหรือใด
ได้พ่อ ได้พ่อสี่หาหน่วยบ่ล่ะล่ะพ่อได้กิน แต่ไปบีบลงคำบางพ่อมันหมูไปเฝ้ากินนนตัว
มันอันนั้น มันไม่เพี้ย
บ่แมงวันทองไปหย่อนมันไว้แหม
อืม
มันยันใส่ดิบก็ได้ยันได้อยู่สิ
เออยันใส่แต่ดิบๆพู้นแหล้วเนาะ
คือบักสีดาน
อืม
ปาด
อันใดหน่วยใดตาตีนี่บ่ได้กินเลย
ปาด
ต้องเก็บมาตีพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่คันสิมาตีมาย่านี่สุกแล้วนี่มันเป็นหนอน ตัวยุ่ยๆ
คันเพี้ยลงจั่งซี้มันเข้าห้องอันได้กินโลดเด้
อันเพี้ยมันก็มีมดเนาะไปกัดกินเนาะมันอันแมงวันมันก็บ่ไปใกล้แล้ว อันนี้มันบ่มีเพี้ย
ป้า
บาดนี้ก็มีแต่แมงวัน
ที่เป็นแต่อยากหัวเนาะเล็บสั่นคุณลุนอยู่
ฟด
สั่นเฮ็ดคุณลุนอยู่อันเบิ่งเด้ออัน
เหี่ยฟดออก
ว่าง3 เดือนนี่ก็สิว่าท่านบ่ได้ตัดดอกที่เดี๋ยวมันสั่นคัก แต่มันตัดไปให้ก็จะว่า5 เดือน6 เดือนแล้วบ่ แต่เดือนใดผู้โจหนี้ไป แต่เอามอเตอร์ไซค์ไปพุ่น มันแม่นรอบใดโจไป เอามาเยี่ยใบก็พ่อตัดอีกแล้ว เดี๋ยวมาตัดให้เพิ่นโลดอันเพราะว่า เพิ่นไปจ้างตัดให้50 บาทมามันยาวแล้วเพิ่นเอากล้องผมขีบมาอยู่มื้อนึง โดนแล้วล่ะ ลูกชายเพิ่นวันแม่เขาเอามาอัน เงินมาให้เพิ่นว่าถามลูกเจ้ามาจักคนบ่บ่ว่าซั่น บ่มีวันแม่ดอกว่าซั่นแต่กี้มันมาอยู่นั่นแหล้วแต่มันบ่ทันได้อึดอยาก เดี๋ยวนี้มันอึดอยากมันบ่มา บ่ได้ไปหาเงินหาคำ ทางใดแล้ว
สิหาใจข้าวแต่โควิดอยู่นี่
นั่นน่ะมันไปบ่ได้นั่นล่ะยายเลยเอาเงินให้500ไปให้บักนอดพอได้มันได้กินติ อันเงินเดือนก่อนนี่ให้500ให้ เดือนนี้ยังอยู่ เดือนนี้ยังอยู่สิไปหาหมออยู่มื้อนี่ล่ะอื่นมื้อนี่ วันที่24นี่ไปหาหมอ
จะแม่นมันนานวิดนานผมม่มนานได้ไปลำ
เอานั่นไอ้คิด
โควิดว่าน่ะ
ว่าจั่งซี้แหมอันตัวอันไอ้คิดว่าอัน
อืม เป็นเดือนสองเดือนติ
เดือนจั่งใด ติดเชื้อเพิ่มมื้อละ20,000 กว่า
อืม
เปลี่ยน
คนน่ะ
ปีหน้า
20,500 คน
ปีฮื้อพุ่นจั่งสิแล้วอีก2
อืม
ปีพุ่นแหมโจ้
แล้วบ่ปีสองปี
มันสิแล้วเป็นจั่งใด
อีก2 ปีพุ่นจั่งสิดีขึ้นประเทศไทย
ปีพู้น56พู้น จั่งสิไคแหน่
เดี๋ยวนี้6 6 6 4ปีกาย63ปีนี้ 6 4ปีนี้65
65 66
66 66พุ่นจั่งสิวิตไอ้คิดว่า มันอ่านหนังสือเลยมันเขาบอกหนังสือมันใส่บ่มันได้อ่าน หนังสืออินเขาโผ หนังสือมาแต่ สุภาพทำนายเพิ่นสิไทยไว้
บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
โอ้ยสั่นปานนี้มันยังใบสิมัดมันเอามัน
จ้าของ
ตัดแล้วมันต่อบ่ได้ดอกแต่แม่นสิสั่นสิยาว
เอา เจ็ดมื้อมันก็ปลงดอก ตัดผมผิดเจ็ดมื้อปลงขึ้นมาพอลุงเอ้ยพญาเลิศยังว่าอยู่
ลานว่าตัดได้หลายๆ นี่หามันโปกข้อให้มันเลยลึกว่าซั่น ฟันให้ลึกโปกว่าซั่น แต่ว่าฮอดไปแล้ว วันที่2 กันยา นี่22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 1 2ยังอยู่อีก9 11 มื้อ 10 11ยังอยู่10 มื้อ 11 มื้อ ฮอดวันที่2ให้ดอกอีแก้วมันไปอีแก้วมันนั่นเฮ็ดให้ มันเฮ็ดใบเฮ็ดหยังให้มัน ได้นั่งขามันอยู่โต๊ะ บ้านนี้ก็ ตอนนั้นมันก็ส่งสิเป็นแง่คิ้วอยู่ บ้านนี้เขาแง้มไปภาคเช้ามื้อรุ่นก็ได้ไปภาคเช้าแต่ว่า ภาคเช้าง่าย เพิ่นเขาเปลี่ยนอันนั้นใหม่แล้ว ตะกี้ว่าซั่นคนซาอยู่ทั่วทีป เขาเปลี่ยนคิวให้ไปนั่งโต๊ะไผบ่นั่งโต๊ะบ่ได้บัตรคิว เรียนเขาโต๊ะยาบยาบไป เขาก็แจกให้บัดนี้แจกคนที่นั่งอยู่โต๊ะ ผู้ใดมาฉีดยาบ่มีเด็กน้อยเพราะคนมีแต่ผู้เฒ่า มีน้อยเฒ่าสารคน สอนคน ผู้หนึ่งจักเป็นมันบ้านใด อันย่างเอาสามขาย่างไป เอาอันที่มันหารน่ะสี่ขาย่างไปมันสาม
แม่ด่าเว้า เอาอันนึงแล้วแล้วเอาอันนึงมาต่ออีก
สี่ขาปานนั้นเพิ่นก็ไปอยู่เนาะ
ยายเว้าบ่เป็นดอก
ความสามารถแล้วเนาะ
เหี่ยจัง ว่าแต่ร้อนไหลออกข้างหน้าเด้บ่ออกข้างหลังเด้ ย่อยข้างหน้าปกแปกปกแปกโลด
ใช่ไงดอกเขาให้ปิดหน้าปิดตาไป เขาให้ปิดดังปิดหน้าไปมันจักว่าไผที่ให้ที่ดีอัดไปอัดมันไป
นิดนี่ล่ะดีแล้วมันจะบ่ได้ไปโสเสียโรคใส่กัน
เขาก็ให้นั่งมาอยู่ใกล้ๆกันเขาก็ให้นั่งห่างๆ
จะอยู่ใดก็หลายไปแห้งอยู่เสียโรคอยู่โรงพยาบาล ผู้เฒ่าทั้งหมดเจ้าคว่ำไปหาโสเหลใส่กัน
เว้าจวดจวดอยู่ติ
ข่อยนี่ก็บ่ห่างคนว่าหนึ่งนี่อยู่ข่อยบ่ไปอยู่เด้อ แม่นย่างไปคือกันถ้าบ่ห่างว่าหนึ่งข่อยก็บ่ย่างไป
บ้านนี้สิเอาข้างขวาเอาข้างซ้ายเนาะฉีดข้างซ้ายฉีดหลายเที่ย ข้างขวาฉีดน้ำเขาจะเที่ยเลย
ก้มเบิ่งน่ะ
ก้มได้ส่ำนี้ล่ะข้อเหี่ยน
เหียนกระเนื่องลงไปอีก
ปวดอันนั้น
มันสิบ่เห็นตะงอนมันสิบ่ได้ไถ
ปวดเอ็นหัว ปวดเอ็นข้อ
ผ้าโตลงไปโลดเอาไปหมดโตนอย่าเอาไปแต่ข้อไร เรื่องผู้ใดว่ามีข้ออยู่ ก็ติดกันกับโตปูดอยู่ตัว ผู้ใดว่าอึ้งมีข้อ มีข้อยาวคืองูดิ มีไก่มีกาดิ เอวก็บ่มีข้อก็บ่มีว่าอึ้งผู้ใดว่าอึ้งมีเอวมีข้อ สั่นเพิ่นสิตั้งชื่อให้ ว่าจังซั่น มันเป็นตาฮักเนาะ ออกมาใหม่ๆนอนเอาเลาะอยู่ เอวก็บ่มี ข้อก็สั่นๆ สิว่าได้ตั้งชื่อให้ว่าจังซั่น <laughs> เขากันร่อนอยู่ เป็นแต่รู้ตนที่เป็นตาฮักเอาเปาะอยู่ มีสิงทองอยู่ คนไงสิงทองเหมือนอ้ายก็ซิ่งอ้ายมีซิ่ง โอ้เมียเขาเลี้ยงเป็นตาฮักส่วนเนาะ แล้วเปาะอยู่ มีเมียผู้งามตัวเนาะเขาเลี้ยงเนาะ
เงยเบิ่งละบาดนี้ พอไปเบาต่อไป เอาเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ส่งตามใจช่างอีกคือเก่าล่ะค่ะ นี่ ส่งตามใจช่างนะคะ เรียบร้อยค่ะ เห็นบ่ช่างบ่ได้เรียนเนาะ ช่างจับแบตเตอรี่แล้วก็ตัดเอาโลด ถ้าว่าอยากตัดก็ตัดโลดเนาะ ช่างเนาะบ่ได้เรียนจักแปเนาะ สังเกตว่าไปตัดหัวเจ้าของก็เพิ่นตัดจั่งใดก็ตัดเอาโลดเนาะ เอาซอยส่ำนี้แหละเนาะผู้เฒ่าเนาะก็สิยากอิหยังเนาะ ส่งเฝ้าบ้านค่ะ ห้ามออกบ้านไปไสบ่ได้ค่ะช่วงนี้โควิดตัดผมเฝ้าบ้านอย่างเดียวนะคะ
ตัดให้เมีย
ใส่เงยเบิ่งด้วยล่ะนาน่ะ <laughs>
ตัดให้เฮาแล้วมันสิ
<laughs> หัวจะเถอะ นี่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพุ่นสิไปเฮ็ดอันนั้นสิไปตัดกล้วยให้เบิ่งบัดนี้ ตัดหัวเราสิไปตัดกล้วยค่ะ พุ่นกล้วยมันแตกมาหญ้าอยู่พุ่น อยู่เทิงพุ่น
อันไปเอาเขามา
ค่ะพี่น้องบัดนี้เฮาสิมาตัดกล้วยกันนะคะ จะมาทำการตัดกล้วยกัน
เอา บอกว่าท่านไหนเอากินนั่นอะไร ไต่รอบๆไปพูนเด้อไปฟันใบกล้วยให้ในเด้อค่ะเอากล้วยลงย้อนไปแล้ว
นี่ค่ะ กล้วยหอมค่ะมันแตกมาหญ้าอยู่นี่
ตัดย้อนลงมาไกลๆ ย้อนแค่ใส่ดอกไม้เด้อย้อนตัดไปทางนี้ต้นไม้ เอาใบมันลงหมดซะก่อน จังเอาเขี้ยมัน ว่ามันบ่ทันสุกสิบอกมา ว่ามันเปลี่ยนไปหนอไปหนอ เอาเขี้ยย้อนลงมาแล้วจังเอาจังตัดต้นมันตัดสองช่วงเอาต้นมัน ตัดรอเพียงแค่นั้นเป็น มันมีขุมใจดอกขุมอยู่พูน คุณยายว่าโอ้ย คันว่าค้ำมันกะเสียนสีเขี้ยลงมาแม่ก็เลยได้ไปค้ำ เอากดไม้ซะกันยังตัดก็ได้ กดไม้ซะกันยังตัดเขี้ยเด้อกดไม้โยนลงมา
เป็นไง
เออกดโยนไม้ลงมาคันว่าสั่นมันสิเป็น ห้อนใส่สังกะสีเลย เอาแย่เอาค้ำเอาแค่เอาแค่ฟาด
ฮึบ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 
มีเจ้าของสิ
ปล่อยหมุนลง
เออหมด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 
มดแดงสิ มดแดงมันก็รีอยู่หั่น
ถ้าเกิดมันขาดมือแหม
แต่เขี้ยย้อนลงมา
เนี่ย
ว่ามัน มันยังบ่เห็นหูว่ามันแตกบ่แตก เอาไว้ มันจังฟัน ฟันต้นวันนี้ไต่รอบๆไปพูนเด้อไปตัด
ฟันต้นอยู่ไสมีดเหี้ยเหรอ
<laughs> นี่ใส่เมียด ลงทางของเฮาทางของเพิ่น
อยู่ทางพุ่นล่ะ
ลงใส่ละบัด เห็นบ่อยู่ที่ใด เออลงมาจังฟันออกก็ได้ดอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นนั่นขั้นใดข้างยื่น เอาไปไต่อันนั้นพุ่น เลตะวานสิให้เขาย้ายอั่นออกนี้ไปปลูกวังใหม่ก็บ่ได้ บ่มีผู้ย้ายให้ ตัดลัดได้ไหม เฮ็ดหัวเขาเราบ่ได้ฝนโดน อัน ซับข้าลวกนี่เสียงให้ตัวเขามาเลยสิ โอ๊ยไม่เอาไปห้ากันให้เนาะอะ ปั๊มไปทางหีมาใหม่ให้อะ ยกออกย้ายเขาหัก มีบางปู่ว่าอยู่สวนเอาไปจักต้นบ่
ก็ถามดูว่ามันระเบิดกล้วย
คันมีบางปู่ก็เอาไป พูนหลุมมันอยู่พุ่น ทางทิศเหนือพุ่นล่ะ
แล้วเราก็โยนลงถุง
เออมันมีฝูงอยู่ นั่นละใบหอมว่าสิให้ ไอ้นั่นเขามาสิบอกมันไต่กำแพงไปนั่นขึ้นหันก็ได้ ขึ้นงามน่ะ ไต่รอบๆรอบๆไปหมดแดงก็สั้นออกจากเสียงนะ เอาไว้ถ้าค้ำอีกเลย
เออ
ว่าเสียวออกให้มันได้เลยเหรอเฮ็ดจังไดบ่ มีก็ออกก็สิเป็นหน่วยอีกซั่นแหล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ เก็บซากศพของนางค่ะ แต่ละเครือกล้วยเฮาดีพี่น้อง
แตกซ้ำใดแล้ว
นี่ เครือกล้วยของเฮานะคะ
เห็นบ่ล่ะ
มันแตกพี่ หน่วยมันแตกมันอยู่มันหญ้าอยู่
หน่วย
มันแก่แห้งแล้วเนาะ
เออ
คุณ
อืม
แตกไอ้ป้ายอยู่
บ่ทันได้มีนั่นติ หยังออกเหียดออกสั้นไว้โอ้ยจะสูบสิกูหลายมันดังซักๆมันโอ้ยมันแก่หลายมันคือว่าสุกว่ะ
มันบ่สุกดอกกล้วยนี่
ถูกบอกมันแก่หรอก
มันแตกเลยติ
แต่แล้วมันก็เน่าท่อนตัวกล้วยนี่มันบ่สุกเด้นี่นี่
นี่ เสียมสออก เดี๋ยวสออกให้มันนั่น มันจะดีละ 1 2 3 4 5 หวีนั่นติ ให้หวีใหญ่ห้าก้อนนี่มี
กล้วยหอมทองค่ะ
4 หวี เบี้ยละเท่าไหร่บุ สิตายไหม
60 บาท
โอ้ต้นละ60ผู้ใดสิไปใกล้เจ้า หาเจ้าเอาโควิดมามื้อนั้น
โดนแล้วขึ้น มันก็มา
ฮะ
โดน
อีหยัง
อันนี้แล้ว ไปอันท่ากับไปท่า ขาไป
อยู่ไส บ่ไปท่าดอกท่าก็บ่มีเงินซื้อมาดอก นี่เอาเสียมเซาะออกเป็นหวีเป็นหวีให้มันยางย่อย โทรศัพท์ที่เสียบแค่เดียว
มาพี่น้องผ่าตัดบัดนี้ ทำการผ่าตัดมัน
จับสองข้าง เอาขาหนุนไว้หรือถือยางเงินกล้วยไว้ล่ะขาไล่ๆดำอยู่ ค่อยหักออก
จะแดงอยู่
แกะ แต่มันบ่นั่นมันก็บ่แกะให้ดี จักหน่วยเนาะ ป๊าดแตกหลายเขาก็บ่เบิ่งเด้ยายบ่เห็นหงเนาะยายยังว่าบ่ทันใหญ่ปานนี้อยู่ แสดงว่ามึงเด้ออ้ายนั่นมาสิได้กินแล้วบัดนี้ว่าซั่น ก็โอเคละอันนี้อัน
นี่ แตกหมดแล้ว
แตกคือเขี้ยคืออันคือหวีคือหน่วยคือหน่วยแตกกระสร้างมันเถอะ
นี่ได้ให้แตกคักอัศจรรย์ครับ
ป๊าด มันละบ่สุกคาเขี้ยงวดก่อนนี่สุกคาเขี้ยเด้
ครับนี่แหละก็ไปหาหมอตั้งแต่ โดนๆก็มานั่งปอกกินอยู่กับเขา ยาย เพราะว่า ยังไงว่าไง ยายคือกินกล้วยอันนี้พน กินแล้วว่าอยากแนวนี้
มันบ่มีมันมีอันอื่นก็บ่บอกเขา มันมีอันนี้เอาไปนำติ เอาไปนำแต่บ้านติยาย
บ่ที่ผู้ใดบ่เอาให้
มันซื้อเอา โอ้มี5หวีติ มี6หวี 3 6
พ่อ18 19 20บ่ล่ะ แต่ละดี
จักแล้ว โอ้ยมันแตกหลายหน่วยให้อันนี้แตกสี่
เออแตกมันแตกที่หันล่ะ
แตกสี่หน่วยโลดมันก็บ่แซ่บนั่นแหล้ว 1 2 3 4
เอาไว้ให้เต่าหน่อยเดี๋ยวมันแตกนะ
5 6บ่
ขี้ออกสิ
7
ฮะ
8
เออให้เต่าแหม่โยนไปให้ต้องเปียกโลด
บ่
มันยำกรุบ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 อยู่ที่หยังนี่
มันบ่กินดอกเปียกมันบ่กินดอก
กินโพดซะแน่
1
มันบ่ฝาดสิ
2 3 4 5 6
ที่ละเขา
7
ตัดกล้วยตัดแล้วแล้วบัดนี้เอามีดมาแง้ม1
8 8
2 3 4 5 6 7 8 9 10เพราะว่า
มี8มี8หน่วยอัน2หวีนี่2หวีซับก่อน มี16หน่วย หวีละ15 16หน่วย โอ้ย อยากเอาลูกมันไปปลูกก็ คันบ่ค้ำคอก็บ่ได้กินเด้ค้ำสองหม้องจั่งได้กิน
มันแล้งบ่มีน้ำ
บ่อันมันอัน
บ่งามดอกตีหันก็ขาถิ่มอยู่ทั้งเป็นโรคกระพอง นี่พี่น้อง เรียบร้อยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหวี
มีละ16หน่วยสองอันอันละ16
สองสี่หกแปด10 12 14 16แตกเป็นสองเหลืออยู่14หน่วยเน่าอีกหนึ่งเหลืออยู่ 15หน่วย
นี่ นี่อันนี้จักหน่วย
อันนี้สองสี่หกแปด10 12 14หน่วย แตกไปสาม
แต่เอานับใส่กันเนาะเว้ย เออ
แล้วมันแตกเอาไว้ให้เต่าค่ะ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ปราศจากโควิดนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
คนเอาเต่าออกมาว่าสิให้ถ่ายรูปใส่ดอกไม้แหม